ถ้าวันหนึ่งแม่ยายของคุณเปิดเผยความลับว่าครั้งหนึ่งเธอเคยรักคนที่ชื่อเหมือนคุณและอาจเป็นพ่อของภรรยาคุณเองคุณจะทำอย่างไร เสียงหัวใจเต้นแรงความทรงจำเริ่มไหลย้อนกลับ ทุกกลิ่นทุกแววตาและทุกคำพูดของแม่ยายดูเหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ คืนนี้ความจริงที่ถูกปิดบังมานานกว่า ยี่สิบ ปีกำลังจะถูกเปิดเผย แต่เมื่อมันถูกเปิดออกไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกต่อไปสายลมยามเย็นพัดเบาๆผ่านสวนหลังบ้าน กลิ่นดอกมะลิหอมหม้อบอนในอากาศ เสียงนกร้องแผ่วเบาเคล้ากับเสียงหัวใจที่เต้นถี่ขึ้นของเขา วายุวัยสามสิบห้า เพิ่งกลับจากทำงานและพบแม่ยายยืนอยู่หน้าระเบียง เธอสวมชุดไหมสีฟ้าอ่อนดวงตาเปล่งประกายคล้ายหญิงสาวในวันวาน เขาไม่เคยกล้าสบตาแม่ยายตรงๆเพราะทุกครั้งที่มองเขาจะรู้สึกประหลาดในอก ราวกับความทรงจำบางอย่างกำลังตื่นขึ้น เย็นวันนั้นแสงอาทิตย์คล้อยต่ำ แม่ยายหันมามองเขายิ้มอย่างอ่อนโยน วายุเธอจำฉันไม่ได้จริงๆหรือ เสียงของเธอนุ่มลึกและสั่นสะเทือนในใจ เขาชะงักดวงตาสั่นระริก หมายความว่าอย่างไรครับแม่ เธอหัวเราะเบาๆแต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า เมื่อยี่สิบปีก่อนเราเคยเจอกันที่เชียงใหม่ ตอนนั้นเธอเป็นเพียงเด็กหนุ่มขายภาพวาดริมทาง ความทรงจำเริ่มกลับมา ภาพหญิงสาวในชุดกิโมโนสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นซากุระจำลองหน้าวัด เธอซื้อภาพเขาแล้วหายไปโดยไม่เอ่ยลา หัวใจของวายุเต้นแรง ผู้หญิงคนนั้นคือ แม่ยายพยักหน้าช้าๆใช่ฉันเอง สายลมเงียบกริบ ใบไม้ไม่ไหวแม้เพียงนิด โลกทั้งใบหยุดหมุนในขณะที่เขายืนนิ่งราวกับรูปปั้น กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเดิมจากเมื่อยี่สิบปีก่อน ยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ความทรงจำความรู้สึกและความรักเก่ากลับมาอีกครั้ง แม่ยายหันหลังให้เขา เธอไม่ต้องพูดอะไรเรื่องนี้จบไปนานแล้ว แต่หัวใจของเขาไม่ยอมฟังคำว่าจบ เพราะในวินาทีนั้นเขารู้ว่า รักที่เคยหายไปกำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วายุยืนอยู่ในเงาเย็นของสวนยามเย็น มองหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นรักแรก และตอนนี้คือแม่ของภรรยาเขา เสียงหัวใจยังดังไม่หยุด คำถามหนึ่งก้องอยู่ในใจ ว่าเขาจะเลือกทางไหน ระหว่างอดีตที่ไม่อาจลืมกับปัจจุบันที่ต้องรักษาไว้ และในขณะที่แสงสุดท้ายของวันดับลง แม่ยายหันกลับมาช้าๆแววตาเธอสั่นไหวเหมือนจะพูดบางสิ่ง แต่แล้วเธอก็เพียงยิ้ม ยิ้มที่เก็บความลับทั้งหมดไว้ในนั้นคืนตกเงาจันทร์ทอดยาวบนพื้นไม้เก่าหน้าระเบียง เสียงจิ้งหรีดดังระงมอยู่ในพุ่มไม้ กลิ่นดอกมะลิจากกระถางข้างบันไดลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน วายุนั่งนิ่งมือกำถ้วยชาร้อนที่เย็นเฉียบไปแล้ว หัวใจยังคงเต้นแรงไม่ต่างจากเมื่อเย็น เสียงคำพูดของแม่ยายวนเวียนอยู่ในหัว เราเคยเจอกันที่เชียงใหม่ ทุกถ้อยคำเหมือนลมหวนย้อนเข้ากลับไปในอดีต ภาพหญิงสาวในชุดกิโมโนสีขาว ริมฝีปากสีแดงระเรื่อ รอยยิ้มเศร้าๆที่ทำให้เขาอยากวาดใบหน้านั้นไว้ชั่วนิรันดร์ เขาไม่เคยลืม แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นแม่ยาย เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางบันได แม่ยายถือผ้าพันคอผืนบางเดินเข้ามาอย่างสงบ เธอยื่นให้เขาพร้อมรอยยิ้มจางๆอากาศเย็นเธอจะไม่เป็นหวัดหรือ วายุรับผ้ามาอย่างเกรงใจ กลิ่นน้ำหอมบนผ้าคือกลิ่นเดียวกับเมื่อยี่สิบปีก่อน หัวใจเขาแทบหยุดเต้น แม่ทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรก เสียงเขาแผ่วเบาแต่สั่นไหวด้วยความรู้สึกหลากหลาย แม่ยายมองออกไปในความมืด บางเรื่องการลืมอาจเป็นทางเดียวที่รักษาใจได้ แต่ผมไม่เคยลืมเขาตอบอย่างเงียบงัน ไม่เคยเลยสักวัน เธอหันมามองดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความอ่อนโยน เธอมีภรรยาแล้ววายุลูกสาวของฉันรักเธอมาก ผมรู้ เขาหลับตาแน่น เสียงหัวใจดังรัวราวกับกำลังต่อสู้กับความจริง เธอรู้ไหมแม่ยายพูดต่อเสียงเบาแต่ชัดเจน ฉันไม่เคยบอกลูกสาวเลยว่าครั้งหนึ่งฉันเคยรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง ชายหนุ่มที่วาดภาพฉันด้วยสายตาเหมือนกับเธอมองฉันตอนนี้ น้ำตาหยดหนึ่งกลิ้งจากหางตาของเธอ หยดลงบนผ้าพันคอในมือเขา ความรักของวัยหนุ่มสาวนั้นงดงามแต่ก็อันตรายเธอกล่าว เพราะมันทำให้เราลืมว่าเวลานั้นเดินต่อไปเสมอ วายุเอื้อมมือไปจะจับมือเธอ แต่เธอถอยเพียงครึ่งก้าว อย่าทำแบบนั้นเธอกล่าวเบาๆอย่าให้หัวใจของเราทำผิดอีกครั้ง เสียงนาฬิกาโบราณในบ้านดังขึ้นตีบอกเวลาสี่ทุ่มตรง ทุกเสียงเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่เต้นสวนกันในความมืด แม่ยายสูดหายใจลึก พรุ่งนี้ลูกสาวฉันจะกลับจากต่างจังหวัด ฉันอยากให้คืนนี้เป็นเพียงความฝันของเราและเมื่อเช้าเริ่มใหม่เธอต้องลืมมันให้ได้ วายุเงียบงัน เขามองดวงตาคู่นั้นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาวาดภาพ และตอนนี้กลายเป็นสิ่งต้องห้ามที่เขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสัมผัส สายลมยามค่ำพัดผ่าน กลิ่นมะลิยังคงหอม แต่ในความหอมมีรสขมของความทรงจำ เธอเดินกลับเข้าบ้านช้าๆเหลือเพียงเสียงผ้าพันคอพลิ้วไหวในมือเขา เขามองตามเธอไป แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยความลับและบาดแผลของเวลา ในใจเขามีคำถามที่ยังไม่ได้เอ่ยออกมา คำถามที่อาจเปลี่ยนทุกสิ่งหากพูดมันออกไป แม่ที่จริงแล้วลูกสาวของแม่ เขาหยุดพูดกลางคัน เพราะแววตาของแม่ยายหันกลับมาอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยความตกใจและสิ่งที่คล้ายกับความกลัว เสียงลมหายใจของทั้งคู่แผ่วเบา เงียบงันจนได้ยินเสียงแมลงปีกแข็งกระทบกระจกหน้าต่าง วายุยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามที่ติดอยู่ในลำคอ แม่ยายมองเขาอย่างระแวดระวัง แววตาเธอไม่เหมือนเมื่อครู่มันเต็มไปด้วยความกลัวที่ซ่อนเร้น แม่เขาเอ่ยอีกครั้ง ลูกสาวของแม่เธอ แม่ยายยกมือขึ้นช้าๆสั่นเทาเล็กน้อยแต่มั่นคงพอจะห้ามคำพูดของเขาไว้ อย่าพูดต่อเลยวายุ เสียงของเธอสั่นแต่เด็ดขาด บางเรื่องถ้าพูดออกไปทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบเข้าครอบงำทั้งห้อง นาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างเยือกเย็น เสียงติ๊กติ๊กเหมือนนับถอยหลังบางสิ่ง วายุหลุบตาลงมือที่กำผ้าพันคอแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เขาอยากจะถามอยากจะรู้ความจริง แต่แววตาของแม่ยายบอกเขาว่า ความจริงนั้นอาจทำลายมากกว่ารักษา ผมแค่อยากเข้าใจครับ เขากล่าวเบาๆผมรู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตกำลังหลอกผมอยู่ แม่ยายสูดลมหายใจเข้าลึก ในตอนนั้นฉันยังสาวมากยังไม่รู้จักคำว่าผิดหรือชอบเต็มที่ มีเรื่องมากมายที่ฉันอยากลืมแต่โชคชะตากลับพาเธอกลับมา แล้วลูกสาวของแม่เธอเกิด เธอสบตาเขาอย่างนิ่งงัน ก่อนจะพูดช้าๆแต่ชัดเจนทุกคำ อย่าคิดต่อเลยวายุมันไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้ยิน หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ลมหายใจของเขาสั่นระรัวราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นไฟ เธอหันไปมองภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพหญิงสาวในชุดกิโมโนสีขาวที่วายุวาดไว้เมื่อยี่สิบปีก่อน เธอยกมือแตะเบาๆบนกรอบไม้เก่า ฉันเก็บภาพนี้ไว้มาตลอด เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เตือนฉันว่าครั้งหนึ่งหัวใจของฉันยังมีชีวิต น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแต่แฝงความปวดร้าวลึก วายุมองภาพนั้นแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลง เขาจำได้ ตอนขายภาพนั้นเขาเขียนชื่อเล่นของตนไว้ที่มุมล่างขวา ชื่อที่ไม่เคยบอกใคร สายตาเขาเบิกกว้าง เขาเดินเข้าไปใกล้ภาพมองลายเซ็นที่มุมกรอบ มันยังอยู่เหมือนเดิม แม่ยายมองเขาอย่างรู้ทัน เธอพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจน ตอนที่ฉันรู้ว่าภรรยาของเธอชื่อเมธาวี ฉันก็รู้ทันทีว่าวงล้อของกรรมได้หมุนกลับมาอีกครั้ง วายุเผลอถอยหลังไปครึ่งก้าว เสียงหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บในอก แม่หมายความว่า เขาแทบไม่กล้าพูด แม่ยายยิ้มเศร้า รอยยิ้มนั้นอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยน้ำตาที่กลืนไว้ข้างใน เธอไม่ต้องพูดออกมาฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรเธอต้องจำไว้ ความรักไม่จำเป็นต้องมีคำตอบเสมอไป สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง ผ้าม่านสีขาวปลิวสะบัด กลิ่นมะลิยังหอมแต่ในความหอมนั้นเริ่มปนกลิ่นของฝนที่กำลังจะตก วายุมองภาพวาดอีกครั้ง แสงจันทร์สะท้อนผ่านกรอบไม้เก่า และในเงาสะท้อนนั้นเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างหญิงในภาพ ภาพนั้นเหมือนกำลังมีชีวิต เหมือนจะพูดกับเขาในความเงียบว่า ความจริงไม่มีวันตายมีเพียงคนที่กลัวจะยอมรับมันเท่านั้น เสียงฟ้าร้องเบาๆดังขึ้นจากไกลๆแม่ยายหันหลังให้เขาเดินขึ้นบันไดช้าๆแต่ก่อนจะพ้นบันไดขั้นสุดท้ายเธอหันกลับมามอง วายุ ถ้าพรุ่งนี้เธอยังอยากรู้ความจริงจงมาที่ห้องใต้หลังคา จากนั้นเธอก็หายเข้าไปในเงามืด เขายืนนิ่งอยู่กลางบ้าน เสียงฝนเริ่มตกเม็ดแรก ผ้าพันคอในมือเขายังอุ่นเหมือนมีชีวิต และในใจเขา คำถามนั้นยังคงดังอยู่ไม่หยุด ห้องใต้หลังคามีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เช้าวันถัดมาฟ้ายังไม่สว่างดี สายหมอกบางๆคลุมทั่วสวนหลังบ้าน เสียงนกกระจิบเริ่มขับขานทำนองเบาๆท่ามกลางกลิ่นชื้นของฝนเมื่อคืน วายุยืนอยู่หน้าบันไดไม้เก่าที่ทอดขึ้นไปยังห้องใต้หลังคา หัวใจเขาเต้นแรงราวกับกำลังปีนขึ้นสู่ความจริงที่ไม่อาจหวนกลับ ฝุ่นละอองเกาะหนาแน่นบนลูกบันได แต่ละก้าวที่เหยียบส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเหมือนคำเตือนจากอดีต กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นหนังสือผสมกันจางๆในอากาศ เมื่อถึงประตูบนสุดเขาพบแม่ยายยืนรออยู่ก่อนแล้ว เธอสวมเสื้อไหมสีเทาผมมุ่นขึ้นอย่างเรียบง่าย ในแสงสลัวดวงตาเธอดูสงบนิ่งแต่แฝงความปวดร้าวลึก ฉันรู้ว่าเธอจะมาเธอกล่าวเบาๆแม่ผมต้องรู้ครับ ผมต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่ยายพยักหน้า เธอเดินไปยังมุมหนึ่งของห้องใต้หลังคา หยิบกล่องไม้เก่าขึ้นมาจากใต้โต๊ะที่เต็มไปด้วยฝุ่น เธอเปิดกล่องออกอย่างระมัดระวัง ภายในมีกองจดหมายผูกด้วยริบบิ้นสีซีดและภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง วายุค่อยๆเอื้อมมือรับภาพนั้นมา มันคือรูปหญิงสาวในชุดกิโมโนสีขาว ยืนอยู่ข้างเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ยิ้มกว้าง และในมือเด็กคนนั้นถือภาพวาดที่เขาเคยขายเมื่อยี่สิบปีก่อน หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เด็กในภาพเขาพูดเสียงแผ่ว เธอคือ แม่ยายพยักหน้าช้าๆเมธาวีลูกสาวของฉัน ความเงียบเข้าครอบงำ ราวกับอากาศในห้องหยุดไหลเวียน ตอนนั้นแม่ยายพูดต่อ ฉันหนีจากบ้านมาอยู่ที่เชียงใหม่ชั่วคราวหลังจากการแต่งงานล่ม ฉันอายุยังน้อยเหงาและต้องการใครสักคนที่เข้าใจหัวใจของฉัน เธอมองวายุด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แล้วฉันก็ได้เจอเธอเด็กหนุ่มที่วาดภาพด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยมือ วายุรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไหลย้อนกลับมาเหมือนฝันซ้ำซ้อน วันนั้นวันเดียวกับที่เขาวาดภาพเธอ วันเดียวกับที่เขาตกหลุมรัก เขาทรุดลงนั่ง มือสั่นจนแทบถือภาพไม่อยู่ แม่ยายนั่งลงข้างเขา เมธวีเกิดในปีถัดมา เสียงเธอสั่นเธอกัดริมฝีปากแน่น และไม่มีใครไม่มีใครรู้ว่าใครคือพ่อของเธอ เสียงลมหวิวผ่านช่องไม้ของหลังคา ทุกคำพูดเหมือนคมมีดที่บาดลึกลงในหัวใจ วายุหายใจไม่ออก หมายความว่าเขาแทบพูดไม่ออก ลูกสาวของแม่คือ เธอสบตาเขาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ร่วงช้าๆวายุฉันอยากให้เธอฟังให้จบก่อนจะคิดอะไรไปไกล วันนั้นหลังจากเธอจากไปฉันไม่ได้เจอเธออีกเลย ฉันไม่เคยแน่ใจว่าเมธาวีเป็นลูกของเธอหรือไม่ แต่ทุกครั้งที่มองหน้าเธอฉันเห็นแววตาเดียวกับที่เคยเห็นในเธอ วายุกัดฟันแน่นจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก มือกำภาพไว้แน่นจนกระดาษยับ ผมแต่งงานกับเมธาวี เสียงเขาแผ่วเบาราวกับจะขาดใจ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงผม แม่ยายยื่นมือมาจับมือเขาไว้แน่น อย่าเพิ่งสรุปว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น เรายังไม่รู้แน่ชัดไม่มีหลักฐานใดเลย น้ำเสียงเธออ่อนโยนแต่หนักแน่น เธอยื่นจดหมายซองหนึ่งให้เขา ในนี้คือความจริงที่ฉันไม่เคยเปิดอ่านมาก่อน มันเป็นจดหมายจากชายคนหนึ่งที่ฉันเคยรักชื่อวายุ เขาชะงัก อะไรนะครับ แม่ยายมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ใช่ชื่อของเขาเหมือนเธอทุกประการ และเขาจากไปก่อนเมธาวีจะเกิด เสียงฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง หยดน้ำตกลงบนหลังคาเก่าดังติ๋งติ๋ง วายุมองซองจดหมายในมือ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก แม่ยายยิ้มเศร้า บางทีชะตาอาจแค่ล้อเล่นกับเรา แต่บางทีมันอาจพยายามสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีคำว่าครอบครอง เธอวางมือบนซองจดหมายนั้น เปิดมันเมื่อเธอพร้อมเท่านั้น วายุมองเธออย่างไม่ละสายตา เสียงฝนกลบทุกสิ่งจนเหลือเพียงลมหายใจของทั้งคู่ เขาไม่รู้ว่าในซองนั้นมีอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน ชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อเขาค่อยๆเปิดซองจดหมาย แสงฟ้าผ่าก็แลบว่าผ่านหน้าต่างห้องใต้หลังคา ตัวอักษรบรรทัดแรก เขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี ถึงวายุถ้าเธอกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าโชคชะตาพาเรากลับมาพบกันอีกครั้งแสงฟ้าผ่ายังส่องวาบเข้ามาในห้องใต้หลังคา วายุจ้องซองจดหมายในมือด้วยหัวใจที่สั่นสะเทือน ฝนยังคงตกเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจของเขาเอง เขาค่อยๆคลี่จดหมายออก กระดาษเก่าจนเปราะแต่อักษรยังชัดเจน ถึงวายุ ถ้าเธอกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าโชคชะตายังไม่ยอมให้เราขาดจากกัน ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์จะเรียกร้องอะไร แต่ฉันอยากให้เธอรู้ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไป มันเพียงแต่แปรเปลี่ยนรูปกลายเป็นความทรงจำ และความทรงจำนั้นคือสิ่งเดียวที่ฉันเหลือไว้ให้โลกนี้ วายุเงียบงัน สายตาเขาเลื่อนไปยังลายเซ็นด้านล่าง วายุรัตนานนท์ ไม่ใช่ชื่อของเขา แต่เป็นชื่อของชายอีกคนชื่อเดียวกันกับเขาโดยบังเอิญ เขาเงยหน้ามองแม่ยาย เธอนิ่งเงียบราวกับยอมให้โชคชะตาเป็นผู้พูดแทน ชายในจดหมายคนนั้น เธอพูดเบาๆ คือคนที่ฉันเคยรักก่อนจะรู้จักเธอเสียอีก เขาจากไปก่อนที่เมธาวีจะเกิดและฉันไม่เคยบอกใคร เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมีชื่อเหมือนเขามีดวงตาแบบเดียวกัน บางทีโลกอาจกำลังคืนบางสิ่งให้ฉัน แต่ในรูปแบบที่ต่างออกไป วายุนิ่งไปนาน สายฝนข้างนอกเริ่มเบาลง แสงอาทิตย์แรกของรุ่งเช้าส่องลอดเข้ามาผ่านช่องไม้ ความอึดอัดความกลัวและความสงสัยค่อยๆคลายลง แทนที่ด้วยความสงบคล้ายการให้อภัยจากฟ้า ผมคิดว่าบางทีเราคงต้องปล่อยให้บางคำถามอยู่กับกาลเวลา เขากล่าวช้าๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่ยายยิ้มดวงตาเธอเปล่งประกายอุ่น ใช่วายุเวลาเท่านั้นที่รู้คำตอบ เขาวางจดหมายลงในกล่องอย่างระมัดระวัง แม่ยายปิดฝากล่องด้วยมืออันสั่นเทา เธอพูดเบาๆราวกับกล่อมความทรงจำให้หลับอีกครั้ง เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความลับที่ต้องซ่อน แต่มันคือบทเรียนของหัวใจที่ต้องรู้จักให้อภัย เธอมองเขาอีกครั้ง ขอบใจนะที่ไม่หนีจากความจริง วายุพยักหน้า ในแววตาเขามีทั้งความเศร้าความอบอุ่นและการยอมรับ เมื่อเขาเดินออกจากห้องใต้หลังคา แสงเช้ายามสายเริ่มสาดผ่านม่านไม้ กลิ่นมะลิจากสวนหลังบ้านหอมอบอวลขึ้นอีกครั้ง ข้างล่างเมธาวีกำลังจัดโต๊ะอาหารเช้า เธอหันมาส่งยิ้มให้เขายิ้มที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา ในยิ้มนั้นไม่มีร่องรอยของอดีตมีเพียงปัจจุบันที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ วายุยิ้มตอบ หัวใจเขานิ่งสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ค่ำวันนั้น แม่ยายยืนมองท้องฟ้ายามเย็นจากระเบียงบ้าน ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงอย่างงดงาม แสงสุดท้ายทอดผ่านต้นมะลิทำให้ดอกสีขาวดูเหมือนเปล่งแสงจากภายใน เธอหลับตาสูดลมหายใจยาว และปล่อยให้กลิ่นมะลิพาเธอกลับไปยังวันวาน วันที่หัวใจยังคงเต้นแรง และความรักยังคงบริสุทธิ์